เรียนคณะกรรมการการประเมินทุกท่าน ดิฉันนางนงลักษณ์ มาตชัยเคน ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ ปฏิบัติการสอนรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนนครไทย จังหวัดพิษณุโลก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพิษณุโลกอุตรดิตถ์ ได้เสนอขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะจากชำนาญการเป็นชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ซึ่งได้ปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ริเริ่มพัฒนานวัตกรรม ให้คุณภาพการจัดการเรียนรู้สูงขึ้น สำหรับการนำเสนอสภาพปัญหา ที่มา หรือแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ตามแผนการจัดการเรียนรู้ เรื่องวิเคราะห์ข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็น ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 ซึ่งมีรายละเอียดในการนำเสนอดังต่อไปนี้ สภาพบริบทของสถานศึกษา โรงเรียนนครไทยตั้งอยู่ที่ตำบลนครไทย อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก เป็นโรงเรียนประจำอำเภอ เปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 1,557 คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา 97 คน ผู้ปกครองนักเรียนมีความหลากหลายทางด้านอาชีพ แต่ส่วนใหญ่แล้วประกอบอาชีพเกษตรกรรม เช่น การทำนา การทำไร่ข้าวโพด ยางพารา และมีการรับจ้างทั่วไป ซึ่งอาจจะมีรายได้ที่ไม่แน่นอน ฐานะผู้ปกครองส่วนใหญ่อยู่ในระดับปานกลาง และมีฐานะยากจน ลำดับต่อไปจะพูดถึงสภาพปัญหาและแรงบันดาลใจ ปัจจุบันโลกมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก โดยเฉพาะด้านเทคโนโลยี การเติบโตอย่างก้าวกระโดด ซึ่งนักเรียนสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีต่างๆ ได้ง่าย โดยเฉพาะโทรศัพท์ได้เข้ามามีบทบาทในการเรียนรู้ของนักเรียน และยังเป็นสื่อที่นักเรียนให้ความสนใจเป็นอย่างมาก มีการติดต่อสื่อสารผ่านเทคโนโลยี ผ่านโลกออนไลน์ ซึ่งเป็นโลกที่ไร้พรมแดน ทำให้คนในยุคปัจจุบันได้มีการรับข้อมูลข่าวสารที่หลากหลาย มีผลต่อการเรียนรู้หรือการดำเนินชีวิตของนักเรียนได้ สำหรับด้านการจัดการเรียนรู้ นักเรียนใช้โทรศัพท์ในการเรียน เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้นักเรียนติดการดูสังคมออนไลน์ และติดเล่นเกม นักเรียนบางคนไม่มีผู้ปกครองคอยควบคุมดูแลในการเรียนหรือการใช้โทรศัพท์ เนื่องจากนักเรียนส่วนใหญ่จะอาศัยอยู่กับปู่ย่าตายาย พ่อแม่ออกไปทำงานต่างจังหวัด หรือผู้ปกครองที่ไม่มีความรู้ในการใช้โทรศัพท์ จึงทำให้รู้ไม่เท่าทันลูกหลานของตัวเอง เนื่องด้วยความที่ยังไม่มีวุฒิภาวะพอที่จะคิดวิเคราะห์ข้อมูลจากสังคมออนไลน์ได้ แยกแยะไม่ได้ว่าข้อมูลส่วนไหนเป็นข้อเท็จจริง หรือข้อคิดเห็น เมื่อรับมาแล้วก็มีผลต่อการเรียนรู้ความคิดและทัศนคติ และส่วนใหญ่แล้วนักเรียนมักจะรับและเชื่อในข้อมูลที่เป็นกระแสสังคมและไม่เป็นจริง หรือข้อมูลที่ไม่ครบถ้วน ก็ส่งผลให้การแสดงออกของพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ที่ไม่ดี และเพิ่มความรุนแรงเนื่องจากนักเรียนยังเป็นวัยที่อยากรู้อยากลอง จากสภาพปัญหาดังกล่าว ดิฉันจึงริเริ่มที่จะพัฒนากิจกรรมการเรียนรู้นำมาสู่การจัดการเรียนรู้เรื่องข้อเท็จจริง ข้อคิดเห็น โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ 5 ขั้นตอน บูรณาการกับกระบวนการเรียนรู้โดยใช้เกมเป็นฐาน ที่เน้นให้นักเรียนเกิดความสนใจในการเรียนรู้ โดยการแสวงหาและศึกษาค้นคว้า ผสมผสานกับการเล่นเกมควบคู่กันไป เพื่อสร้างองค์ความรู้ของตนเอง โดยใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์และเกม แรงบันดาลใจในการออกแบบกิจกรรมนี้ เนื่องจากดิฉันเป็นคนที่ชื่นชอบการอ่านนวนิยายประเภทสืบสวน แนววิทยาศาสตร์ และนักเรียนหลายคนก็ชื่นชอบเช่นกัน จึงคิดว่านักเรียนน่าจะสนุกในการฝึกการจำแนก วิเคราะห์ข้อเท็จจริง ข้อคิดเห็นจากบทอ่านที่ชวนให้ติดตามผ่านเกมนักสืบ ซึ่งมีครูผู้สอนคอยอำนวยการและสนับสนุนทำให้ผู้เรียนสามารถสืบค้นความรู้ หรือแนวทางการแก้ปัญหาได้ด้วยตัวเอง และสามารถนำความรู้มาใช้ในชีวิตประจำวันได้ ซึ่งมีขั้นตอนในการดำเนินงานดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 ขั้นการสร้างความสนใจ ครูผู้สอนได้นำเข้าสู่บทเรียน ผ่านการเล่นเกมออนไลน์จากเว็บไซต์ Quizlet เพื่อทบทวนความรู้เดิมจากชั่วโมงที่แล้ว โดยที่คุณครูจะมีรางวัลให้นักเรียนที่มีคะแนนลำดับที่ 1 ถึง 3 เพื่อสร้างบรรยากาศและสร้างแรงจูงใจให้กับนักเรียน หลังจากนั้นเป็นกิจกรรมกระตุ้นความคิด โดยครูให้นักเรียนพิจารณาวิเคราะห์จำแนกข้อความจากบัตรข้อความ ซึ่งกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมเพื่อกระตุ้นกระบวนการคิดของนักเรียน เป็นการเชื่อมโยงความรู้เดิมที่ได้เรียนมาแล้ว สู่การเรียนรู้สร้างองค์ความรู้ใหม่ ขั้นตอนที่ 2 ขั้นสำรวจและค้นหา ในขั้นนี้นักเรียนจะสำรวจความรู้จากภาพช่องทางการอ่านจากสื่อออนไลน์ ซึ่งครูก็ได้แจ้งจุดประสงค์ให้นักเรียนทราบ และให้นักเรียนสำรวจและค้นหาค้นคว้าหาความรู้จากใบความรู้ที่คุณครูได้จัดหาไว้ให้ เพื่อให้นักเรียนได้ข้อมูลอย่างเพียงพอ พอที่จะนำไปใช้ในขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนที่ 3 ขั้นการอธิบายและลงข้อสรุป เมื่อนักเรียนได้สำรวจและค้นหาการเรียนรู้อย่างเพียงพอแล้ว ในขั้นนี้ครูผู้สอนจะให้นักเรียนทำกิจกรรม 3 กิจกรรมดังนี้ กิจกรรมที่ 1 นักเรียนตัวแทนแต่ละกลุ่มนำข้อมูลที่ได้จากการศึกษาค้นคว้าหาความรู้จากใบความรู้ มาสรุปความหมายสั้นๆ กิจกรรมที่ 2 เป็นกิจกรรมกลุ่ม นักเรียนร่วมกันพิจารณาวิเคราะห์จำแนกข้อเท็จจริง ข้อคิดเห็น จากข่าวสารที่คุณครูกำหนดให้ เมื่อนักเรียนร่วมกันวิเคราะห์เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ครูให้นักเรียนแต่ละกลุ่มช่วยกันตรวจสอบคำตอบที่ถูกต้อง โดยการแลกเปลี่ยนกันตรวจระหว่างกลุ่ม ต่อไปเป็นกิจกรรมที่ 3 กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมกลุ่ม ชื่อว่าสายลับจับข้อเท็จจริง เป็นกิจกรรมในการพัฒนาทักษะด้านการอ่าน ในส่วนของการวิเคราะห์จำแนกข้อเท็จจริง ข้อคิดเห็นและข้อสนับสนุน นักเรียนจะเล่นเกมเป็นนักสืบ ซึ่งครูได้ดัดแปลงสถานการณ์จากนวนิยายเรื่องสลักจิต โดยที่ครูจะกำหนดสถานการณ์ให้ และมีคำให้การของผู้ต้องสงสัยจำนวน 5 ราย แล้วให้ตัวแทนกลุ่มแรนดอมเพื่อสุ่มว่าแต่ละกลุ่มจะได้วิเคราะห์คำให้การของใคร จากนั้นให้นักเรียนร่วมกันระดมความคิด วิเคราะห์หาข้อเท็จจริง ข้อคิดเห็น ผ่านแผนผังความคิด ขั้นตอนที่ 4 ขั้นขยายความรู้ ขั้นนี้เป็นขั้นตอนการนำเสนอผลงานของนักเรียน ผ่านแผนผังความคิดหน้าชั้นเรียน ว่าคำให้การของผู้ต้องสงสัยแต่ละกลุ่มที่เลือกได้จำแนกเป็นข้อเท็จจริง ข้อคิดเห็นและข้อสนับสนุน เมื่อนำเสนอครบทุกกลุ่มแล้ว นักเรียนก็ร่วมกันวิเคราะห์จากการนำเสนอของเพื่อนแต่ละกลุ่ม ว่าใครน่าจะเป็นคนร้ายในคดีนี้ และขั้นตอนสุดท้าย ขั้นตอนที่ 5 การประเมินผล นักเรียนและครูร่วมกันประเมินผลการทำงาน การนำเสนอของนักเรียนแต่ละกลุ่มที่ออกมานำเสนอผลงานหน้าชั้นเรียน จากการที่ดิฉันได้นำเอากระบวนการจัดการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ 5 ขั้นตอน บูรณาการกับกระบวนการเรียนรู้ โดยใช้เกมเป็นฐาน มาริเริ่มพัฒนาออกแบบการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาทักษะการอ่าน การคิดวิเคราะห์ พบว่านักเรียนมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ และให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี มีการแสดงความคิดเห็น ลงมือปฏิบัติ ฝึกการนำเสนอ ตั้งใจทำกิจกรรม นักเรียนสามารถวิเคราะห์ข้อเท็จจริง ข้อคิดเห็นได้ และเป็นความรู้พื้นฐานในการนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ใช้บริการสื่อสังคมออนไลน์ และยังส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณลักษณะที่สอดคล้องตามสมรรถนะของผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 ซึ่งจะช่วยส่งเสริมให้นักเรียนเติบโตไปเป็นทรัพยากรบุคคลที่มีคุณภาพของสังคมต่อไป สุดท้ายนี้ ดิฉันขอกราบขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านมา ณ ที่นี้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ